สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ KOMATSU PC 200 รุ่น 7 ครับคุณผู้ชม ก็อยู่กับงาน เขาเรียกว่า ขุดคันสระครับ หรือว่าขุดคูสระนะ ภาษาอีสานเรียกคูสระครับ หรือว่าคูสานี่แหละ ก็ตรงนี้เป็นสระโครงการครับเนื้อที่1 ไร่ พอดีทาง เจ้าของที่เขาก็ต้องการที่จะเอาคูสระออกไปนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการทำกินเยอะขึ้นนะครับ อ้าว ก็ วันนี้มีทีมงานพี่ๆรถดำวิ่งกันอยู่2 คันครับ เจ้าซีรีส์500คันนี้นี่สวยกิ๊บเลย แต่งรอเหมือนกันครับแต่งรอแต่งเต็มเหมือนกัน เห็นพี่ๆทีมงานบอกว่าเมื่อเช้านี้วิ่งกันแทบไม่ได้เลยนะมันเหนื่อย ฝนเพิ่งตกลงมาใหม่ครับอันนี้ก็แหวก ขี้ไถนะ เอารถไถครับดันขี้ไถออกไปแล้วก็วิ่งเลยนะ ก็เมื่อเช้านี้ ลมครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มแน่นตัวแล้ว อ้าวอยู่กับ PC 200 รุ่น 7 ครับนานแล้วที่ไม่ได้ถ่ายรุ่น 7 นะ ปกติก็เจอแต่รุ่น 8 ซะส่วนใหญ่ส่วนเยอะแล้วก็รุ่น 5 ครับ รุ่น 7 นี่ก็ หายากเหมือนกัน รุ่น 7 คันนี้ชั่วโมงบินหรือว่าชั่วโมงการทำงานของเขาก็อยู่ที่ 18,000 กว่าชั่วโมงครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าชั่วโมงบินเข้าสูงเหมือนกัน ชั่วโมงยังขึ้นปกติครับ อ้าวเป็นงานถมที่นะคุณผู้ชม อู้ นู่นครับอีกคันหนึ่ง อยู่ข้างใน ต้องหลบกัน <laughs> รุ่น 7 นี่ใช้เป็นเครื่องคัมมินนะคุณผู้ชมนะ เป็นเครื่องคัมมิน6 สูบครับ ถ้าเป็นรุ่น 7สดทรงองค์เอวเหมือนกันเป๊ะครับกับรุ่น 8 boom arm นี่ก็ เท่ากันเลยเป็น boom arm เดียวกัน วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับร้อนแบบจัดจ้านเลย แทบจะยืนถ่ายไม่ไหว โอ้ เดือน 5ครับเดือน 5เดือน 5เดือนพฤษภา เป็นเดือน 5ใหม่ครับ ถ้าเดือน 5เก่าเนี่ยก็เมษา ก็อาจจะมีรถดำขาดสายเป็นบางช่วงบางจังหวะครับวิ่งกัน2คันแล้วก็ต้องมาหลบกันนะ ถ้ามี3คันนี่ก็อาจจะต้องหลบกันอีกเยอะเลย ก็ข้อมูลของคันนี้ก็เป็นช่วงล่างปกติ200นี่แหละครับ roller 7ตัว carrier 2ตัว bi-track 80เซน ก็เป็นช่วงล่างปกติ200ไม่ใช่ LC คันนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์6สูบครับ6สูบของคัมมินนะ น่าจะเป็นเครื่อง Direct ก็มีเทอร์โบชาร์จครับอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ144แรงม้าครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับแรงม้าของเขา เครื่องคัมมินนี่แรง ได้ดั่งใจเลยครับ พอมาเป็นรุ่น8เนี่ยค่อยเป็นเครื่องตัวเอง เครื่องรหัสเป็น 6SD คันนี้ boom arm สวยครับไม่มีการปะไม่มีการเสริมไม่มีการดามไม่มีการล้าว arm นี่เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ3แฉก ขนาดความจุของปุ้งกีที่ติดมากับรถน่าจะอยู่ราวๆสักประมาณ 0.9 ลูกบาศก์เมตรครับไม่แน่ใจว่าเท่ากันกับรุ่น8ไหมนะ อ่ะมาแล้วครับเจ้า ร็อก อ้าวเรียบร้อยครับอู้ จะเสียตูดไหมนี่ ออกตัวได้ก็ไปสบายครับเนี่ย โอ้ อย่าหมดนะพี่อย่าหมดอย่าหมดไปไปไป <laughs> เจอเหนืดครับเจอเหนืด โอ้ หยุดเจ้าล็อกเราไม่ไหว น่าจะเป็นเครื่องใหญ่ไหม195หรือเปล่าไม่ได้สอบถามครับ ฝนตกลงมาใส่ไหมครับดินก็เลยขุดสบายขุดง่าย แต่ว่ารถดำเราก็วิ่งลำบากอยู่เหมือนกัน คันนี้ช่วงล่างดีช่วงล่างแน่นครับผมมองดูแล้วโซ่ตรง บูชสลักกลมนะครับ แต่ว่าล้อนำฝั่งด้านซ้ายมือนี่ เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่น่าจะใช้ของรุ่น6น่าจะใช้ของรุ่น5รุ่น6นะเพราะว่ามันเป็นแบบเจาะรู อ้าว ก็ คลิป10 นาทีก็ได้ประมาณสัก2 รอบครับคุณผู้ชม นี้ก็แมคโครก็ ต้องมารอรถดำไม่รู้ว่าจะมา ง่ายไหมนะ ก็บริเวณตรงนี้เป็นหมู่บ้านผมเองครับเป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่เลยนะบ้านเกิดเมืองนอนเลย กลับบ้านครับวันนี้กลับบ้านก็เลยได้มี โอกาสมาถ่ายทำรถโซนบ้านตัวเอง อ้าวเดี๋ยวเราก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง ก็ติดตามกัน EP ต่อไปเลยครับคลิปนี้ลาละครับ